ผมขอเล่นเพลงนี้นะ ว่าปีใหม่เนี่ย ทุกปีอ่ะตอนเที่ยงคืนผมจะโทรไปหาแม่ <laughs> แล้วจะโดนแม่ด่าตลอดเลย มึงโทรมาทำไมเที่ยงคืน ครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีแม่แล้วนะ ผมก็เลย จะเล่นเพลงนี้ เพื่อนนึกถึงแม่นะครับ <laughs> อุ่นไทยๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่ต้องจาก ไปไกล แม้เพี